เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้ในวันนี้ครับ เขาเป็น top sales ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา
ขยันเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญครับ10 คัน
10 คัน
ครับครอบครัวเดียว10 คันจริงใจลูกค้า
อืม
อันที่สองใส่ใจ
ฮะ
อันที่สามมอบความประทับใจให้ลูกค้า
Lexus Auto City.
Lexus Auto City รามอินทราสวัสดีครับ ผมสืบวันนี้ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร ซึ่งเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้ในวันนี้ครับ เขาเป็น top sales ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา พี่อ้วนครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอ้วนนะครับยุทธนาเดชเพชรอ้วนเลกซัสรามอินทราครับประสบการณ์ผมที่นี่13 ปีนะ
13 ปีโห
13 ปี
ไม่เบาเลย
ไม่เบา แล้วก็อยู่มาอย่างยืนยาวยาวนาน
ไม่เบา เออ
แล้วก็คาดว่าอยู่ต่อไปด้วย
อยู่ต่อไปอีกยาวนานอยู่ต่อไปต้องอยู่ต่อไป
อยู่ต่อไป ได้ครับต้องสืบกี่ปีแล้วนะ
ผม2 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตามพี่ทัน
โอ้ย อีก10 ปีอีก 10 ปีอีก10
10 ปี
ปี
ได้อยู่
Motor Expo ทั้งหมด12 วันเนี่ย
ครับ
พี่อ้วนเข้าทั้งหมดกี่วัน
ให้ไทย
10 วัน
มากไปนิดนึง
เพราะว่าเป็น top sales เนี่ย
top sales
top sales มี10
ก็เพียงแต่ว่าเราก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็มีลูกค้าที่ให้
อ่า
ความเชื่อใจไว้ใจในการที่แบบมาดูรถกับเรานะ
ฮะ
ก็ได้เข้างานทั้งหมด8 วัน
8 วัน
8 วัน
เฮ้ย
แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อย
เดินกี่ก้าว
โห ขั้นต่ำนี่ 7,000 7,900 บางวันมีเกือบหมื่นก็มี
7,000 7,900
แต่เราก็อาศัยเป็นจังหวะในการเดินหาลูกค้า
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าโอกาสลูกค้าจะซื้อตอนไหน
อืม
ขยันเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญครับ
เป้าหมายของพี่ในแต่ละวันที่อยู่ในงานเนี่ย
ครับ
เป้าหมายเป็นไงบ้างพี่คิด
เป้าหมายของพี่ในแต่ละวัน คือเนื่องจากเราไม่รู้นะว่าใครจะซื้อบ้าง
ครับ
เราก็ต้องพยายามอันดับแรกพยายามอันดับที่สองคือต้องมีความ
อืม
อดทน
ครับ
ท้อได้เหนื่อยได้แต่เราก็ต้องสู้ตรงนั้น
อืม
ครับแล้วก็ในการเดินหาลูกค้าต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะสกรีนบ้างถ้าไม่สกรีนเลยเนี่ยเหนื่อย
อืม อ่า
พอเราสกรีนมากไปก็ไม่ได้อีกเราต้องอยู่ในอะไรที่มันแบบพอดีพอดีกัน
ใช่ อืม
ครับก็จองสักวันละคันก็ happy แล้ว
เออใช่
แต่ถ้าวันไหนมีโอกาสที่ดีมากกว่าคันหนึ่งสองคันสามคันก็
อ่า ก็โอเค อ่าคราวนี้เราลองออกมาเรื่องนอกจากเรื่องงาน
happy ครับ
Motor Expo บ้าง
ครับ
ช่วยแชร์วิธีการคิดหรือว่าแนวคิดในการดูแลลูกค้าของพี่หน่อย ว่าพี่เข้าหาลูกค้ายังไงหรือดูแลลูกค้ายังไง
ครับในส่วนของการดูแลลูกค้าอย่างแรกคือเราต้องจริงใจลูกค้า
อืม
อันที่สองใส่ใจ
ฮะ
อันที่สามมอบความประทับใจให้ลูกค้า สามสิ่งเนี่ยจริงๆมันมีมากกว่านี้นะ
อืม
สามสิ่งเนี่ยคือมันทำให้เราอะอยู่ได้
อืม
ยืนหยัดยาวนาน
อืม 13 ปี
แล้วก็อยู่ต่อไปได้ แล้วก็พอลูกค้าเก่าๆก็แวะเวียนกลับมา
อืม
ลูกค้าบอกซื้อซ้ำบอกต่อเนื่องกันเยอะ แล้วก็ลูกค้าใหม่แล้วก็ไม่ทิ้ง ครับ
ลูกค้าต่อลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยพี่
ครับ
ซื้อพี่เนี่ยคนเดียวเลยนะ
เอาเป็นครอบครัวเดียวดีกว่า
ครอบครัวหนึ่ง ซื้อพี่กี่คัน
ทายดีกว่า
เอาสูงสุดเลยนะ
สูงสุดเลย
ห้า
น้อยไปนิดนึง
แปดแล้วกัน
ต่ำไปอีก
จริงเหรอเท่าไหร่กี่คันกี่คัน
จริงอะ ณวันนี้ที่ล่าสุดมาปีนี้รับไปแล้วเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วจองซ้ำเพิ่มอีก2เนี่ย
ครับ อืม
รวมทั้งหมดครอบครัวนี้อยู่ที่10คัน
10 คัน
ครับครอบครัวเดียว10คัน
แสดงว่าลูกค้า Lexus นี่เขาค่อนข้างจะนะ
ครับ ใช่เขาเชื่อมั่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราที่เรามีนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพตัวรถยนต์
อืม อืม
ครับแล้วก็ใช้แล้วเขาสบายใจอีกอย่างหนึ่งซื้อกับพี่
อืม
<laughs> อันนี้สำคัญ
<laughs> สำคัญเนาะ
ครับเพราะเราดูแลลูกค้าก็ตั้งแต่ต้นยันปัจจุบัน
อืม ฮะ
ลูกค้าก็ยังเอ่ยปากก็เรื่องของการชื่นชมปกติเล็กๆน้อยๆบ้างมีบ้างเงี้ยครับ
อืม อืม
นั่นแหละก็เป็นแรงผลักดันแรงกำลังใจให้เรา
ฮะ
สู้ไปครับ
แล้วเป้าหมายของพี่ในการทำงานเนี่ยต่อไปพี่เล็งเป้าหมายอะไรไว้
ของพี่ก็เน้น service ลูกค้า
ครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ไปขนาดนั้นเราอยู่ตรงนี้เราดูแลลูกค้าได้
อืม อืม
นะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านก็มุ่งหวัง
อืม
ครับแล้วก็ให้ความเชื่อใจเราแล้ว
อืม
ครับเราจะได้มีเวลาดูแลลูกค้าได้เยอะๆครับ
อื ม สุดท้ายแล้วครับพี่ฝากอะไรกับแฟนเพจ Lexus Auto City หน่อย
ในส่วนของรถยนต์เลกซัสเนี่ย
อืม
ปีนี้เรามี product ใหม่ๆออกมาเยอะหลากหลายนะครับก็คาดว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยก็ทางผมเองอ้วนเองหรือว่าน้องสืบเนี่ยนะครับก็เราสังกัดอยู่ภายใต้ทีมโอนะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ก็ทีมนี้ก็เป็นทีมคุณภาพเหมือนกัน
ทีมคุณภาพคุณภาพ
นะทีมเล็กๆแต่ก็มีเรื่องของคุณภาพเข้ามาเราก็พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับถ้านึกถึง Lexus ก็นึกถึงอ้วนนึกถึงน้องสืบนะครับทีมโอเลกซัสรามอินทรา ครับ
ก็วันนี้เราก็ พอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่วันหลังแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ไงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
Lexus Auto City.